สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับ nee kaew ayng เหมือนเดิมเลยครับผม ก่อนอื่นมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับพี่แก้วด้วยนะครับผม วันนี้มาเฟียเขี้ยวพยัคฆ์ทุกคนหรือว่าพวกชุดเสือหน้ากากเสือมาแล้วครับผม แต่ว่ามาแบบไหนหมดเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับ โอเคครับผมมาในส่วนของตู้ แปดที การันตีนะคะผมบอกเลยว่าพี่แก้วมีอันนี้แล้วมีรองเท้าเสือแล้วนะครับ อ่ากางเกงเสือ <laughs> มีตั้งแต่เมื่อไหร่พี่แก้วก็ไม่รู้นะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นชุดนะคะผมแบบนี้โอเคเหล่ท่อนะคะเหล่ท่อ แล้วก็ชุดนี้ นี่แบบนี้เลย โอเค แล้วก็อันเนี้ยพี่แก้วอยากได้อันเนี้ย คือมันน่ารักอะ skin คือน่ารักเวอร์จริงๆ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกัน แล้วก็ในนี้มีนี้ด้วยนะทุกคน มีชุดอันนี้ด้วยนะคะผมเผื่อใครยังไม่มีนะ แล้วก็เนื่องจากพี่แก้วนะคะผมก็คือแบบไม่ได้เล่นตัวผู้ชายเท่าไหร่เนาะ แล้วมันเป็นผู้ชายทั้งคู่นะ พี่แก้วอาจจะแบบไม่ได้เหมาตู้ให้ดูนะ เออ เพราะว่าอะไร เพราะว่าพี่แก้วอาจจะเอาแค่ชุดใดชุดหนึ่งนะคะ ก็คืออันไหนออกก่อนก็คืออาจจะจบแค่อันนั้นเลยนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่า พี่แก้วนะคะ มีเพชรอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเก้า diamond เดี๋ยวเรามาเลือกออกกันดีกว่าด้วย พี่แก้วเอานี้ออกแล้วกันเนาะ โอเค มา อ๋อ ลด สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ จาก เก้า เพชรเหลือ หก เพชรนะฮะ หลอกล่อกันสุดชีวิต เฮ้ยยะ เฮ้ย ได้ในราคา หก เพชรอะสิบสาม diamond ครับ แค่ชุดเมื่อกี้ก็คุ้มแล้วนะสำหรับพี่แก้วอ่ะ เอาจริง โอเค ต่อไป สามสิบสี่ diamond ครับ บัมบัมบัม โอ้ อันนี้ก็ดีอยู่เหมือนกัน บาย หกสิบเก้า ครับผม เฮ้ย โอ้ย และ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ครับ น้องหมาออกเหอะ ว่าแล้ว สองร้อยเก้า diamond ครับ ว่าแล้วมันต้องมากางเกงอะโอเค พี่เกดได้อันนี้ และก็ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ดูอันไหนจะออก อยากได้เสือว่ะ เสือล่างอะเฮ้ย พี่เกดอยากได้เสือล่างนั่นแหละ เอาจริง <laughs> โอเค ถ้าเกิดใครเหมาตู้ก็อีก สามร้อยสี่สิบเก้า diamond นะฮะ สำหรับตัวเมื่อกี้เนาะ อ่ะ อ๋อ มันลดทุก มันลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่เล่นด้วยเนี่ย นี่นะทุกคน อันนี้นะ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  ลิ้นพันเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันพี่แก้วนะครับ หมดไป ลบนะครับ สามศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์ กิจกรรมนี้พี่แก้วหมดไป เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า diamond นะคะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเหมาตู้นะคะบวกอีก สามร้อยสี่สิบเก้า diamond ตู้นี้เหมาตู้อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบแปด diamond นะครับผมใครอยากได้ไว้ครอบครองก็ลองมาสุ่มดูเนาะเพราะว่ามันลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผมก็ใครดูคลิปนี้แล้วชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กับพี่แก้วด้วยนะครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวกันนะครับบ๊ายบาย
Uh, uh, I'm living my nightmare. It is a monster. It's